สวัสดีครับ ครับถือให้ครับ
ครับ
จบไป ครับ
หลังจากสำรวจพื้นที่ของสถานีรถไฟหัวหินซึ่งมีการปรับปรุงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็จริงๆแล้วสำคัญมากกว่ามันมี2อย่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับฮาร์ดแวร์ก็คือสถานที่ นะครับซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ซึ่งก็ดูสะอาดแล้วก็โล่งแล้วก็กว้างขวางดีแต่ว่ายังขาดความเขียวไปหน่อยเมื่อกี้ก็บอกกับท่านทางท่านสถานีว่าในสถานีว่าอยากให้เติมพวก กระบะที่มีต้นไม้เขียวๆไว้บ้างจะดูให้มันนิ่มลงหน่อยนุ่มนวลลงบ้างนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์ก็คือว่าเรื่องของการ on time ของรถไฟเมื่อกี้ก็ ไม่ได้มีการตั้งตัดฉากไว้อะไรก็เดินมาก็ถามผู้โดยสารใช่ไหมครับเขาก็บอกว่า มีฝรั่งคนหนึ่งบอกไม่เดินทางมา30ปีแล้วจะเป็นครั้งแรกที่เดินทางแต่ว่ามีคนไทยที่อยู่ข้างๆเขาบอกว่าตอนหลังนี้หลังจากมีรางคู่แล้วเนี่ยรถไฟเขาบอกเป๊ะ แสดงว่าเวลานี้เป๊ะมากนะครับแล้วก็จากหัวหินจากกรุงเทพหัวหินมาก็จาก5ชั่วโมงเหลือ3ชั่วโมงกว่า จากกรุงเทพไปถึงหาดใหญ่คัดได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าดีมากแล้วก็ ชั้นประหยัดจากนี่ไปถึงกรุงเทพเมื่อกี้บอก40กว่าบาทผู้โดยสารบอกว่าถูกไป นะครับแต่ว่าทางการรถไฟก็บอกว่าเพราะมันเป็นชั้นประหยัดนะครับก็เลยถูกก็เลยเหมาะสมเข้าถึงได้ก็ถือว่าราคาดี นะครับสถานที่ดีห้องน้ำสะอาด รถไฟ on time ผมคิดว่า ผู้โดยสารพอใจครับ
การรองรับผู้โดยสารโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้สำหรับรถไฟนี้มีเพียงพอ
เพียงพอครับเท่า ได้สอบถามดูก็เพียงพอครับผมคิดว่าคนน่าจะใช้บริการเยอะขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ทำ2รางแล้วแล้วก็ ทางสถานีก็ดีขึ้นแล้วก็ทางรถไฟก็ร่นระยะเวลาในการเดินทางได้เยอะขึ้น นะครับไม่เหมือนถนนซึ่งก็อาจจะมีความขรุขระบ้างในแง่ของการจราจรซึ่งหนาแน่นนะครับ
มีแนวคิดที่จะปรับปรุงพัฒนาสถานีรถไฟในลักษณะของหัวหินบ้างไหมคะเพราะว่าอย่างสถานีหัวหินเองก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของหัวหินเผื่อจะต่อยอดไปพื้นที่อื่นๆ
การพัฒนาเมืองรองให้เป็นเมืองหลักเรื่องการคมนาคมระหว่างเมืองระหว่างจังหวัดใหญ่ๆเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ดูด้วยความเหมาะสมด้วยเหมือนกันว่ามันมีรางคู่ไปหรือยังถ้าพัฒนาไปแล้วแล้วซอฟต์แวร์หมายความว่าระยะเวลา on time หรือไม่ on time นี่มันก็มีความสำคัญนะครับมันต้องมีความพร้อมก่อนด้วยความทั้งระบบแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันไปเพราะเราต้องดูแลเรื่องงบประมาณให้เหมาะสม
ภาพรวมการจราจรทั้งประเทศอะค่ะสำหรับการเดินทาง วันเมื่อคืนจนต่อเนื่องเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ เมื่อคืนก็นั่งทานข้าวกับท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดนะครับแล้วก็มีการคุยกันแล้วเมื่อเช้านี้ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยมันเป็นแค่วัน warm up อะวันจริงมันคือวันนี้นะครับก็ท้าทายท่านไปนิดนึงบอกว่าวันนี้แหละของจริงแล้วล่ะท่านผมไม่ต้องห่วงครับมีฮอตไลน์ตลอดแล้วท่านก็มีคนส่งวิดีโอให้ดูตลอดเวลา นะครับแล้วก็พวกเพื่อนฝูงผมก็เดินทางมาหัวหินเมื่อเช้าเยอะ แล้วก็ทุกคนก็บอกผมก็บอกถ้าเกิด ต่ำกว่า4ชั่วโมงถือว่าดีมากหลายๆท่านเองท่าน รองโฆษกเองก็มาเมื่อเช้าก็3ชั่วโมงกว่านะครับก็ถือว่าดีมากนะครับเป็นไปตามคาดหวังไว้แต่ว่าขากลับเข้าใจว่าจะมีปัญหามากนิดหน่อยนะครับก็ต้องหาความคาดหวังนิดนึงเพราะมีบางถนนบางช่วงซึ่งไม่สามารถคืนพื้นที่ถนนได้ นะครับก็อาจจะช้ากว่านี้สักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็พยายามอยู่ครับ นะครับ
คะมีการประเมินเรื่องเม็ดเงินที่จะมาพักในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ผมเชื่อว่ามีการประเมินแต่ผมไม่ได้ดูตัวเลขไว้นะครับแต่ว่าเท่าที่คุยดูกับทุกภาคส่วนทุกอย่างดีขึ้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมไม่ว่าเป็นเรื่องของร้านอาหารไม่ว่าเป็นร้านเรื่องของร้านโชห่วยนะครับขายของ souvenir ทั้งหลายดีขึ้นหมดครับ
เรื่องของการใช้เงินดิจิทัลค่ะหลังจากว่า เงินก้อนหนึ่งจะมาจากธกสมันก็มีรายงานข่าวว่าประชาชนแห่กันถอนเงินออกจากธกสตรงนี้ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงไหมคะว่า
เราผมว่าผม ไม่จริงหรอกครับไม่ได้มีหรอกครับเพราะทกสเองก็มีการแถลงแล้วว่าเงินก็มีความพร้อมนะครับตรงนี้ทุกอย่างเป็นไปตามถูกต้องตามกฎหมายครับ
จำเป็นต้องส่งกฤษฎีกาดูความ
จำเป็นจะต้องให้กฤษฎีกาตรวจสอบอีกไหมคะในเรื่องของการใช้เงินธกส
ก็เดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้วครับทุกอย่างต้องตรวจสอบได้โปร่งใสผมยืนยันนะครับทุกขั้นตอนทุกอย่างต้องตรวจสอบได้ต้องโปร่งใส ไม่ใช่เรื่องแค่กสอย่างเดียวทุกเรื่องต้องตรวจสอบได้แล้วต้องโปร่งใส นะครับ
เห็นวันนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศลงพื้นที่แม่สอดด้วย
รถไฟมันจะเข้ามา
รถไฟกำลังจะมาแล้วนะฮะ อะไรนะครับไม่เป็นไรครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศลงพื้นที่แม่สอดด้วยตรงนี้ได้สั่งการกำชับหรือว่าเป็นห่วง
ท่านผู้ เมื่อเช้านี่ 7 โมงเช้าผมก็คุยทางท่านผบ.ทบ.แล้วนะครับรับทราบสถานการณ์แล้วนะครับทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การควบคุมที่ดี นะครับ
มีแผนรองรับการทะลักเข้าไทยบ้างไหมคะ
ไม่มีปัญหา มีครับมีอยู่แล้วมีรองรับหมดแล้วครับมีการพูดคุยตลอดเวลาเมื่อวานนี้ผมคุยทางท่านผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารบกว่าเรื่องของที่เขามีปัญหากันเนี่ยเรื่องของการที่จะล้นเข้ามาในชายแดนเรารับไม่ได้นะเครื่องบินที่จะบินผ่านน่านฟ้าเรามาก็รับไม่ได้นะห้ามเด็ดขาดที่จะมีการล้ำน่านฟ้าเข้ามาท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเองก็บอกว่ามี direct line กับ counterpart ของท่านเองแล้วท่านก็ได้คุยแล้วแล้ววันนี้ เข้าใจว่าเมื่อคืนนี้ท่านก็ออกข่าวมาว่ามีการเตรียมพร้อมนะครับว่ามีการเราต้องมีการไม่ให้มีการวกเข้ามาได้ นะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ วางแผนไว้แล้วก็มีการพูดคุยกันในเชิงลึกอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับแต่ขอให้มั่นใจและสบายใจได้ว่าทุกภาคส่วนมีการพูดคุยกันตลอดเวลาครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ดีค่ะ